อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ให้สัมภาษณ์แล้วว่าเรียกแฟนได้แล้ว เออ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ตามนั้นนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ตามนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นครับ
อืม อืม แล้วเขาได้บอก
ซึ่งเขา
เออ
เขาก็บอกว่าอยากให้เราพูดก่อน
เราพูดก่อนไปนานแล้วครับจริงๆแล้วเราพูดก่อนไปนานแล้วแต่ว่าก็นะเขาก็เป็นผู้หญิงเราก็ต้องเอ่อคำพูดที่ที่ผู้หญิงพูดออกมาต่อต่อสื่อต่อประชาชนอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้คนที่อ่านหรือหรือหลายๆคนเอ่อเอาคำพูดของเขามาคิดมากกว่าถ้าถ้าเป็นผู้ชายที่พูดครับก็
เออ อืม อืม
ก็เลยไม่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 ได้แปลกใจอะไรแต่ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายหรือหรือเพียงแต่เราเราอยากจะอยู่กันนิ่งๆอยากจะเงียบๆกันได้แล้วเพราะว่า กระแสทุกอย่างสิ่งเล็กๆน้อยๆมันถูกดึงมา ยาวกว่า <laughs> ที่เราคิดไว้เยอะครับ
อืม เราดีใจไหมครับที่เขาเรียกเราว่าเป็นแฟนแบบเต็มปากเลยตอนนี้
ก็มันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับกับเราสองคนอยู่แล้วครับเพราะว่าเอ่อชีวิตส่วนตัวของเรามันก็คือเป็นชีวิตส่วนตัวมันไม่ได้การให้สัมภาษณ์หรือหรือการจะเรียกอะไรก็แล้วแต่คือเราเราเองก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วมันมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดถึงเขาไม่พูดก็ก็โอเคครับ
อืม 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 เออ ก็คือเราก็ยังรับได้ใช่ไหม?
ก็ก็รับได้ครับ
พอตกลงว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตหรือการอะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมคะ
อืม เออมีหวานขึ้นกว่าเดิมไหม?
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็เราเราก็มีงานที่จะต้องทำมีเรื่องอย่างที่เห็นให้เครียดเยอะกว่านั้นเยอะ
อืม
แต่ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ใช้ชีวิตตามปกติครับ
อืม ตอนนี้คนจับตามองเรื่องความรักของเราอย่างมากเลยเออ
ใช่ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
อืมเราซีเรียสไหมเรื่องนี้?
ก็ไม่ค่อยซีเรียสครับก็ถือว่าเราเราเลือกเองแล้วกันว่าเราทั้งคู่ก็เลือกเองที่จะมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราเลือกที่จะคุยกันเลือกที่จะคบกันมันก็
อืม
มันก็ต้องมีสิ่งพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ผมก็เชื่อว่าอีกอีกไม่นานก็คนคงจะอาจแบบ โอเคนะแบบแบบ
เออ เออ
ไม่น่าจะมีอะไรเพราะเราเองก็ไม่เคยไปไปยุ่งกับใครหรือไปทำตัวไม่ดีที่ไหนอยู่แล้วครับ
อืม เห็นเขาบอกว่า อเล็กซ์หวานมาก แบบว่าทำขนมมาให้เต้ยด้วย
ทำขนมให้อะไร
อะไรอย่างงี้
ครับก็
เออ
ก็คือคือตั้งใจทำไปมาแจกที่กองนี้ด้วยไปแจกหลายๆกองแล้วแล้วก็
อืม
ก็เอาไปให้เขาเขากินด้วยเพียงแต่ เวลาเอาไปให้เขากินมันเป็น <laughs> กระแสมากกว่าให้คนอื่นๆกินก็ไม่ได้ต่างอะไรเค้กก็คือเค้กเดียวกันแหละครับ
อือ ๆ เขาไม่ได้เจาะจงให้แบบเต้ยโดยเฉพาะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
อ๋อไม่ครับคือทำเป็นล็อตทำเป็นโอ้โหเป็นสามสิบชิ้นไปแจกตามตามกองถ่ายอยู่แล้วครับ
อืม อืม นอกจากขนมแล้วยังเออ
เต้ยก็บอกว่าอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับอร่อยครับรับประกันครับอร่อยครับ
<chuckles> เออ แล้วขนมยังคิดอะไรที่จะทำให้แบบเต้ยแบบหวาน ๆ โชว์กันอยู่ไหม แบบว่า
คงคงไม่อะครับ <laughs> แค่ขนมเค้กก็ ก็เป็นกระแสขนาดนี้แล้วก็ถ้าจะทำก็คงเก็บไว้ระหว่างคนสองคนดีกว่าครับ
อืม อื
ล่าสุดเต้ยเล่นหนังเขาดาวก็มีฉาก love scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพูดคุยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าห่วงไหม
ครับผม ก็ไม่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 ได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็รับรู้ไว้ตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรครับ
มีทรงมีแซวเออ
เห็นเห็นหรือยังคะ
เห็นเต้ยบอกว่าแซวนะอะไรอย่างงี้
ก็มีมีแซวมีแซวครับแต่ว่าเราเองก็เข้าใจเพราะเราทำงานอยู่ตรงนี้แบบ
เออ
เราเองก็แบบชอบดูหนังอยู่แล้วเชื่อว่าทาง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 คนทำหนังการทำอะไรเงี้ยเขาคงไม่มีซีนพวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องถ้ามันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่าเรื่องของเขาเพราะฉะนั้น
อืม อืม
และการเล่าเรื่องมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนทำหนังเพราะฉะนั้นถ้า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 เต้ยสามารถทำอะไรให้การเล่าเรื่องมันชัดเจนมากขึ้นก็ยินดีกับกับผู้กำกับกับตัวน้องเขาด้วย
แต่ว่าไม่ได้หึง
ไม่ได้หึงอะไรอย่าง
อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ไม่หึงครับไม่ไม่โหละครที่กำลังจะออกเดือนหน้านี้ยิ่งกว่านี้อีกครับที่ครับผม
อืม ดูเหมือนความรักของเราจะไม่ค่อยหวือหวาเลย อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าเราอยาก อยากเก็บไว้กัน สอง คนหรือเปล่า?
ใช่ครับจริงๆแล้วก็ก็ถ้าถ้าถ้าให้เลือกได้ก็อยากให้
อืม อืม
บางบางสิ่งบางอย่างเวลามันถ้าเก็บไว้ให้เป็นเป็นเรื่องของคนสองคนผมคิดว่ามันน่าจะมีความหมายมากกว่าครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบ
เออโฟกัสที่เรื่องรัก
แบบแบบแบบใช่ครับใช่ครับมันมันเป็นเรื่องของของคนสองคนครับ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ อา แล้วขอถามหน่อยแบบว่าเต้ยเลือกแฟนแล้ว เราก็แบบพูดเต็มปากเลยว่าเต้ยเป็นแฟน อย่างเงี้ย มีคำสรรพนามใช้เรียกกันไหม แบบว่าหวาน ๆ แบบบูบูบีบี อะไรอย่างเงี้ย มีไหม? <chuckles> เออ
<laughs> ก็
เราเรียกเต้ยว่าอะไร?
อันนั้นก็ก็ก็ ก็เป็นขอเก็บไว้เป็น <laughs> เป็นระหว่างเราสองคนแล้วกันนะครับ
แต่มี แต่ แต่มีใช่ไหม?
ก็มีชื่อเรียกกัน
ก็ถ้าถ้าคนปกติเวลาที่เขาคบกันถ้าเขามีมันก็เหมือนกันแหละครับไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับ
เออ ใช่ที่รงที่รัก อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้คำนี้ครับ
<chuckles>
<laughs> ครับ
อย่างปีใหม่จะถึงนี้แล้วมี plan ที่จะไปเที่ยวด้วยกันไหม
หมายถึงกับกับเต้ยอะครับ
กับเต้ย อะไรอย่างงี้
คงคงไม่อะครับเพราะว่าปีใหม่คุณพ่อผมกลับมาปีละสามรอบครับและปีใหม่เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาอยู่กับครอบครัวครับปีใหม่ปีนี้น่าจะนอน
อืม อืม อา อยู่กับครอบครัวอย่างงี้
<laughs> เพราะครับ
พาเต้ยไปแนะนำอะไรไหม อะไรอย่างงี้
เขาเขาเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่ได้คงคงไม่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องต้องถึงขั้นแบบทิ้งครอบครัวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงอยากอยู่กับครอบครัวเขาหรืออยากอยู่กับเพื่อนของเขามัน
อืม อืม อืม
เราเจอกันวันไหนก็ได้ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีพาไปรู้จักกันแล้ว อะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ?
ก็ต้องต้องรู้จักกันอยู่แล้วครับผมคุยกับใครผมตั้งแต่เด็กๆแล้วเราจะบอกแม่เราจะบอกพ่อแม่เรามันเป็นเรื่องเรื่องปกติแต่ว่าแต่ก็ก็คือคือ
อืม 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 แฮปปี
คือคือโอเคครับ
ครอบครัวทั้ง สอง ฝ่ายแฮปปีเนาะ
อะไรนะครับ
ครอบครัวของเราแฮปปีใช่ไหมครับเต้ย?
ครับคือทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายก็คือเหมือนมองห่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่ที่หวังว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเขาต้องเป็นห่วงนะครับเขาก็ไม่เคยพูดอะไรทั้งคู่ก็ก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วระดับหนึ่งเรียนจบกันแล้วมีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันก็ไม่ได้
อา เออ อืม อืม อืม
ไม่ได้เขาคงไม่มายุ่งหรอกนอกจากว่ามันมีเหตุจำเป็นที่เขาจะต้องเข้ามาพูดนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีอะไรครับ
<chuckles>
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ